สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้ผมมีรถไถมือสองนะครับมาแนะนำนะครับในคลิปของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับมกราคม สองห้าหกเจ็ด มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับรถทุกคันนะครับเงื่อนไขเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันม่าอิเซกิส่วนเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเราขายเป็นเงินสดนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับเรามีทั้งโรตารี่ผานพวนผานยกล่องและผานขุดมันนะครับส่วนรถกระบะตัวนี้นะครับมีคันเดียวนะครับก็ ใช้แล้วต้องการจะขายออกนะครับเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับผมขายแค่ราคา สามแสนหกหมื่น เอ้ยไม่ใช่ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับขายเป็นราคาตัดสดนะครับรถใช้งานสองปีนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำนะครับจัดทรงแต่งให้เรียบร้อยนะครับ สามแสนหกหมื่น มีแอร์พร้อมนะครับตัวนี้ไมล์ สองหมื่น โลรถปีหกสี่นะครับเป็น D-Max All New Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับพาชมรถราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทก่อนข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวนัดพาไปดูรถที่กำลังจะปรับสภาพขึ้นมาขายนะครับส่วนเครื่องอัดฟางนะครับตอนนี้เหลืออยู่คือตัวเดียวนะครับเป็นเครื่องอัดฟางของใหม่มือหนึ่ง จากค่ายสยามสโตล่านะครับราคาเต็มอยู่ที่ สามหมื่น อ่า สามแสนแปดหมื่น นะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับของใหม่มือหนึ่งแกะกล่องเลยนะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มจากโรงงานส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นรถที่ ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับลูกค้าได้สั่งจองไว้ก็เราก็เช็คเราก็เก็บงานให้นะครับวันนี้ก็จะส่งเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับส่วนอิซูกิสวยๆอย่างนี้ก็ติดจองแล้วนะครับไปที่อำเภอไชยวานอุดรธานีนะครับแล้วก็สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัวนี้ไปที่ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับอ่ะเดี๋ยวลงไปด้านล่างกันนะครับไปดูหลังอู่ก่อนนะครับ มาถึงแล้วนะครับด้านล่างนะครับ ก็มีทั้งรถจองนะครับแล้วก็รถที่ กำลังจะปรับสภาพขึ้นไปขายนะครับเหมือนคันนี้ครับเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ ตัวนี้เราก็ เก็บงานนะครับทำสีใหม่ตรงนี้เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเช็คเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะอย่างคันนี้นะครับเราบิ้วเราเก็บสภาพนะครับ จากเราเปิดขายหน้าร้านที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับก็บวกเพิ่มไปอีกสักหมื่นหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับรวมเก็บงานรวมทำสีสวยๆนะครับตัวนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที ครับสี่สิบห้าแรงม้า ส่วนตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้สี สีเดิมๆนะครับสีเดิมๆเรามาพ่นเนี่ยมาครับเคลือบเคลือบ อ่าตัวนี้ฝากระโปรงมันบุบตรงนี้ครับเรามาโป๊เก็บนะครับเดี๋ยวก็ ขัดนะครับ อ่าใครสนใจนะครับคันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น รถปีหกสามไมล์พันไมล์พันสามร้อยพันสี่ร้อยชั่วโมงครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับตรงนี้ สีสันสวยกิ๊บเลยนะครับ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับ รถปี หกสาม เล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ไปดูกันอีกนะครับ ถัดมาก็พามาชมนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ เก็บสีเสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะ เข้างานประกอบนะครับ ก็ตัวนี้สเปคก็คือเราบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าจองก่อนเก็บงานเสร็จก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้ยางใหม่สี่เส้นอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลัง ส่วนคันนั้นครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันนะครับ ผมตัดขายในราคาที่ หกแสนห้าหมื่น นะครับ ได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ รถคือเก็บงานทำสีใหม่ ยางใหม่ทั้งหมดสี่เส้นนะครับ ไปเดินชมกันต่อครับ เนี่ยครับทำไมหลายๆท่านถึงไว้ใจนะครับ สั่งจองรถจากทีมงานของเรานะครับ ทั้งทางไกลทางสปป.ลาวนะครับ ก็สั่งเข้ามาเยอะนะครับ วันนี้ก็ ก็สั่งเข้ามาอีกคันแล้วนะครับ ก็เป็น เป็นอ่า เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ ก็ติดจองไปแล้วนะครับ ลูกค้า ขาประจำเรานะครับ ให้หารถให้นะครับ อันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้ไปสะบ้าย้อยนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ พี่ชายก็ดูรีวิวติดตามกันนานครับ ไม่ใช่ว่าดูแล้วเห็นราคาถูกแล้วจะสั่งจองเลยนะครับ บางคนติดตามกันเป็นปีสองปีนะครับ กว่าที่จะวางเงินมัดจำกันได้นะครับ คันนี้ผมก็เก็บมัดจำไว้ก่อนหมื่นหนึ่งนะครับ ส่วนถ้ารถ ทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ถึงจะให้ลูกค้ามัดจำเข้ามาเพิ่มนะครับ เพราะเงื่อนไขเรา ให้มัดจำหมื่นหนึ่งก็คือไม่เกินสามร้อยกิโลนะครับ ส่วนถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ลูกค้าตกลงเอารถโอเคพร้อมนะครับ ก็ให้มัดจำมาเป็น สองหมื่น นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนคันนี้ก็ไปลาวครับ ไปแขวงคำม่วงนะครับ สปป.ลาว ก็ตัวนี้ก็รอเช็คคานหน้าใหม่นะครับ ลูกมงลูกหมากเก็บใหม่ทั้งหมดนะครับ ส่วนคันนี้ไปจังหวัดสกลครับ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงม้านะครับ ตัวนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่น ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับ สั่งปุ๊บประกอบไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ คือจบเลยนะครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ หน้ากากครบ ยางใหม่สี่เส้นพร้อมหางนะ อ่ะ มาครับ กลับมาฝั่งหน้าร้านกันบ้างนะครับ ร้านเรามีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามกับคูโบต้าเนี่ย ก็จะเป็นรถที่พร้อมขาย พร้อมให้กับลูกค้ามาทดสอบได้เลยนะครับ อ่ะ มาตั้งแต่คันแรกแล้วกันเนาะ ไปเร็วๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ ช่อง TikTok มีเวลาแค่สิบนาที ตัวนี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ผมขายที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ รถปี ห้าแปด ครับ เล่มชุดโอนครบ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะ ไมล์ขึ้นปกตินะครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ สี่สิบเจ็ด แรงม้า มีให้เลือกทั้งหมด สาม คันนะครับ น่าจะเอาไปไว้สมเด็จคันหนึ่งละ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ อ่าราคา สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับให้ สี่แสนสามหมื่น นะครับคันที่สองนะครับตัวนี้คือสีเดิมนะครับชุดบนสีเดิมกระจังหน้ามีแตกหน่อยนะครับเก็บสีคันล่างตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรถปีห้าแปดทั้งหมดนะครับรถปีห้าแปดทั้งหมดสี่สิบเจ็ดแรงม้าตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา สี่แสน สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับตัวนี้ สี่แสนสองหมื่น บาท สี่เจ็ด เอส พี นะครับ อ่ะ ยางใหม่สี่เส้น บางคนลูกค้าหลายคนก็อาจจะถามนะครับทำไมคันนั้นกับคันนี้เก็บงานเหมือนกันทำไมถึงถูกกว่ากันต้องหมื่นหนึ่งหมื่นห้านะครับเพราะว่านะครับ รถซื้อเข้าราคาไม่เท่ากันครับราคาเวลาที่เก็บงานออกมานะครับต้นทุนเหมือนกันแต่ เงินซื้อเข้าเนี่ยไม่เท่ากันก็ตัวนี้ถูกกว่ามิฉะนั้นใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่น นะครับสวยๆยางใหม่ทั้งสี่เส้นเช็คใหม่ทั้งระบบนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวกระจังหน้า ลูกหมากของเหลวนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับทั้งสองคันนี้เปลี่ยนเหมือนกันทั้งหมดอ่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สี่สิบ วี ดี ที คันหนึ่งมี เอส พี คันหนึ่งตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสวยๆนะครับตัวนี้อุปกรณ์สองชิ้นยางสภาพ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้รถปีหกสี่นะครับใช้งานก็ อยู่ที่ สองพัน นิดๆนะครับอ่ะถัดมาเป็นยันม่านะครับล้อทองตัวพรีเมียมสามสิบเก้าแรงม้าตัวนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวผมแถมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ สามหกศูนย์แปดนะครับมีปรับสภาพพร้อมขายสองคันนะครับอีกคันหนึ่งอยู่ด้านหลังนะมี เอส พี ก็สองคันเหมือนกันนะครับ อ่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสน บาทนะครับ ของเหลวใหม่ทั้งระบบแผ่นหลังคาใหม่กระจังหน้าใหม่นะครับตัวนี้ สามแสน บาทนะครับคันนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ ตัวนี้มีเล่มนะครับแต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับตัวนี้ขายตามสภาพนี้นะครับเก็บสีคันล่างให้ยางหน้าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเล่มชุดโอนครบนะครับ เค อาร์ ที นี่ครับตัวถูกที่สุดที่เปิดคลิปไปนะครับเดี๋ยวหลายๆคนถามว่าคันไหน หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับคันนี้เลยนะครับ เค อาร์ ที อุปกรณ์สามชิ้นมีใบดันมีหางสามแล้วก็มีล้อเหล็กนะครับขายตามสภาพนะครับรถใช้งานได้ปกติ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ อ่ะรถจากค่ายมังกรแดงติดตักนะครับ เอฟ เอ็ม World ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับคันนี้อยู่ที่ราคา อ่า สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับรถมือหนึ่งขายในราคามือสองครับจากราคาเต็ม สี่แสนเก้าหมื่น นะครับขาย สี่แสนห้าหมื่น เท่านั้นรับประกันสองปีเต็มจากโรงงานรถใหม่มือหนึ่งนะครับของใหม่เลยนะครับแกะกล่องนะครับแต่มาจอดประมาณปีกว่าแล้วผมก็เลยขายเป็นมือสองนะครับอ่ะถัดมาครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้รถเดิมสภาพสวยเลยนะครับเป็นรถไล่นะครับพอดีผมมาเก็บงานให้ใหม่เก็บสีคันล่างใหม่นะครับอ่ะมาพร้อมหางนะคันนี้อยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ สามแสนสองหมื่น บาท รถสวยๆกริบๆเลย เล่มชุดโอนครบนะครับ สามแสนสองหมื่น บาท ถัดมา เอส พี คันนี้นะครับ ปล่อยราคาถูกๆนะครับ คันนี้ สามแสน บาทนะครับ มาราคาถูกก็ขายไปตามราคาถูกนะครับ หรือใครอยากได้อุปกรณ์สามชิ้นครบ ก็โทรติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา สองแสนหกหมื่น บาทนะครับ สองแสนหกหมื่น บาท เล่มชุดโอนครบนะครับ สามหก คันนี้เพิ่งมานะครับ เพิ่งเก็บงานเสร็จอยู่ที่ราคา สามแสน ครับ รถปี ห้าสี่ เล่มชุดโอนครบ นะครับ ส่วน สามหก แรงคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้รีวิวขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ หรือลูกค้าอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี โทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ